สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ห่างหายไปโดนนะคะ เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าบ่สบายนะคะ ก็เลยบ่ได้ลงตัวเลขนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องได้รับชมนะคะ เดี๋ยวงวดนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะนะคะ เมื่อนี้นะคะ เกดก็สิเอาแนวทางนะคะ ของเลขวิ่งเงินล้านนะคะ จากออสเตรเลียนะคะ มาฝากนะคะเนาะสำหรับท่านใด ชอบเลขวิ่งนะคะตัวเดียวนะคะ บนตัวเดียววิ่งนะคะ ก็คือเล่นได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดนี้นะคะเพิ่นให้มาตัวเดียวแขนๆเลยนะคะสำหรับท่านใดมีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาจับใส่กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะว่าน้องสาวออสเตรเลียนะคะให้มาตัวใดนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังติดตามช่องทาง YouTube นะคะ ของเกดยูนะคะ เกดก็ขอขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ยังบ่ถิ่มกันนะคะ เกดก็ขอโทษขออภัยหลาย ๆ นะคะบ่ได้เอาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะนะคะงวดนี้นะคะเพิ่นให้มาบนให้6ตัวเดียวโอ้ยพัดลมให้6ตัวเดียวเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดเอามาจับใส่กันกับแนวทางของน้องสาวออสเตรเลียได้เลยเนาะคะวันที่เอาเลขออกวันที่ไหนเนาะวันที่ 3บ่ได้เฮ็ดโดนไรหนูก็ลืมแล้วแม่
31 3 31 31
โอ้ เอาเลขคือออกวันที่31
ได้แล้วมันเห็นสัน
บนวิ่งตัวเดียวนะคะ วิ่งตัวเดียวร่มพัด บน
มันเรียนอหย่างคือสิออก31ซั่นเขา
จักแล้วค่ะ
ก็เห็นอยู่เดะล่ะลงคลิป
บนวิ่ง วิ่งให้มาวิ่ง6นะคะ วิ่ง6เด้อค่ะพี่น้อง วิ่ง6นะคะ จับคู่อันนี้เพิ่นเน้นนะคะ เพิ่นเน้นที่เลขวิ่ง เพิ่นบ่ได้เน้นที่เลขจับคู่นะคะ เพิ่นเน้นที่เลขวิ่งบ่ได้เน้นที่จับคู่ อันนี้ขันมักขันชอบนำนะคะก็ซื้อได้นะคะเนาะนะคะเพิ่นให้มามี61 64 65นะคะ61 64 65เนี่ยค่ะ จากออสเตรเลียนะคะ ออสเตรเลีย เขียนตัวนี้ก่อน บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วก็เป็นแบบจั่งใดเนาะค่ะ ออสเตรเลียนะคะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ นะคะ ซื้อได้นะคะ หมึกแดงนี่จั่งใดเนาะ เนาะ ลมกับลมแฮงค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางนะคะ 6 ตัวเดียว ให้ที่ 6 นะคะ จับคู่ ตัวนี้เพิ่นเด่นนะคะ ตัวนี้เพิ่นเด่นให้ ตัวนี้เพิ่นเด่นให้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ วันที่ 31 แม่นบ่แม่
31
ที่ 31 31/7/66 นี่แหละค่ะ แนวทางน้องสาวจากออสเตรเลียนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ บนวิ่ง เอาหมึกก็บ่ออก นะ เกดก็ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคแหน่เด้อค่ะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เลขวิ่งเงินล้านบนวิ่ง 6 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ 61 64 65 นะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ